สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมແບກຶ คือตอนนี้ผมจะมาเว้าเรื่องที่มันเป็นประเด็นในตอนนี้นะท่านผู้ชม เรื่องคลับเฮาส์ ทุกคนก็น่าจะฮู้นะ มันมีคนไทยบางกลุ่ม คนกรุงเทพบางกลุ่ม ສະເພາະບາງກຸ່ມເດີ້ ເຂົາມັກຢຽດ ມັກຢຽດຄົນອີສານ ມັກຢຽດຄົນລາວ ผมก็ไม่ฮู้นะว่าคนลาวไปทำอะไรให้เขาวะ ทำไมมักเหยียด ມັກຢຽດຄົນລາວແຮງ ມັກຢຽດຄົນອີສານ เวลาเห็นคนอีสานนี่ อุ้ย เขาไม่มัก บางคนนี่เขาຊັງ ຊັງຄົນອີສານແຮງ ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນນະວ່າເປັນຫຍັງເຂົາຄືໄປຊັງຄົນລາວຄົນອີສານ ຄືແບບວ່າ ຄົນລາວໄປທຳງານຢູ່ໄທນີ້ນະ ເຂົາຈະວ່າຕ່າງດ້າວ ไอ้พวกต่างด้าว ไอ้พวกลาว ແລ້ວເປັນຫຍັງຄືບໍ່ເອີ້ນແບບຕ່າງປະເທດ ທັງໆທີ່ລາວກັບໄທມັນກໍຄົນລະປະເທດກັນ ເປັນຫຍັງແບບ ອັນນີ້ບໍ່ເຂົ້າໃຈຄືກັນ ເປັນຫຍັງແບບເຫັນຊາວຈີນ ຊາວຍີ່ປຸ່ນ ເຂົາຄືເອີ້ນວ່າຕ່າງປະເທດ ເອົ້າ ຄົນຕ່າງປະເທດ ແລ້ວເປັນຫຍັງເວລາເຫັນຄົນລາວ ຫຼືວ່າຄົນແບບ ຄົນລາວ ແລ້ວກໍຄົນອີ່ຫຍັງກໍເຂົາເອີ້ນ ກຳປູເຈຍ ไอ้พวกต่างด้าว ไอ้พวกลาว ອັນນີ້ກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈ ສະເພາະບາງກຸ່ມເນາະ ເຂົາມັກຢຽດ ແລ້ວກໍຄືມີລ່າສຸດດຽວນີ້ມີດຣາມາແຮງ ເລື່ອງຄລັບເຮົາ ຄົນໄທບາງກຸ່ມໄປດ່າໄປຢຽດຄົນອີສານ ວ່າຄົນອີສານບໍ່ສົມຄວນໄປຢູ່ກຸງເທບ ພວກບ້ານນອກ ນັ້ນນີ້ຫຼາຍຢ່າງ ອັນນີ້ເອົາຄວາມຈິງເນາະ ຄົນອີສານສ່ວນຫຼາຍກໍແມ່ນຄົນລາວເບິດຫັ້ນແຫຼະ ຄົນໄທສ່ວນຫຼາຍທີ່ຢູ່ໃນປະເທດໄທ ຄົນອີສານຈະຫຼາຍກວ່າຄົນໄທກາງນະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຫຍັງເຂົາຄືມັກຢຽດຄົນອີສານນະ ບໍ່ເຂົ້າໃຈຄືກັນ ຫຼືວ່າຄົນອີສານໄປຂ້າພໍ່ເຂົາແຕ່ຄາວຊາດກ່ອນ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ไอ้พวกอีสาน ไอ้พวกลาว ຄືມີຄລິບໜຶ່ງໃນຄລັບເຮົາ ດຽວຊິເປີດໃຫ້ເບິ່ງ ຄືໄດ້ຍິນແລ້ວແບບສູນນະ ຢຽດ ໂຄດຢຽດ ເປັນຫຍັງວະ ດຽວຈະເປີດໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ຄລິບນີ້ເລີຍ
เบอร์ตัน 32/4 ตึกซีเนียร์ ชั้น 2 จุดสังเกตอะ ตรงข้าม
ผมอะไม่เข้าใจเลยนะเว้ยว่า ผมอะไปทำเวรทำกรรมห่าอะไร
อะไรแม่งไม่หยอก โอ้ยสัตว์
เอาที่พี่ปักพูดแบบพวกที่เกิดมาพวกอีสานมันอยากมาอยู่กรุงเทพจริงๆอะ อันเนี้ยเรื่องจริงเลยผมว่า
คือเอาจริงๆว่าคือในอเมริกาเขายังเหยียดคนเอเชียหาว่าคนเอเชียไปแย่งงานเลย
อืม
ไม่แล้วคน
แต่แกก็เป็นคนเอเชียไม่ใช่หรอ
พี่ปาร์ค
ไม่ผมเปรียบเทียบไงคนอีสานอย่างโง่ก็คือ
ใช่
ผมจะเปรียบเทียบเหมือนว่าคนอีสานน่ะก็เข้ามาแย่งงานคนภาคกลางทั้งที่ว่า
อืม
อยู่โซนที่แห้งแล้งดักดานแบบว่าอยู่ต่อไปเถอะ
ไม่ถ้าอีสาน
คือคนอีสานน่ะเหมือนพวกคนก่อน10,000
ดีจริง
BC ที่ยังไม่พัฒนาที่ยังถือไม้หินไล่ตีมามอสอะ
ใช่ พวกไอเนี้ยพี่พวกมนุษย์สเปโตอ่ะ
พี่ผมขอก่อนนะพี่
พวก
ขอถามหน่อยนะว่าถ้าอีสานดีจริงมึงจะมาอยู่กรุงเทพทำไมไอ้ควาย
เออ ไม่และกูขอเสริมพี่ปักหน่อยว่าที่พี่ปักเขาบอกว่ายุคก่อน10,000 BC คือไอ้พวกมนุษย์สเปโตที่อยู่ในยุครอดมาได้จากยุคครีเทเซียสไอ้สัตว์ที่แย่งอาหารพวกแบบว่าสเตโกซอรัสแดก
ใช่ใช่ใช่เพราะยุคครีเทเซียสนี่คือยุคเริ่มปลายของไดโนเสาร์แล้ว
ใช่เพราะว่าคนอีสาน
พี่ปาร์คแต่พวกอีสานมันก็โง่อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมาพัฒนาให้พวกเราอ่ะที่อยู่กรุงเทพดูสูงขึ้นที่มันมาอยู่เนี่ย
ใช่ก็มัน
เพราะมันมาเป็นลูกน้องพวกผมตลอดเลย
มาก่ออิฐก่อปูนไอ้เหี้ยให้ค่าแรงวันละ300ใช้วันละ1,000แม่งก็ทำเพราะ
ใช่
ก็ใช้ใช้มันไป
พวกเหี้ย
ใช่
เหอะไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันทนแดดทนฝนได้อยู่แล้ว เนี่ยเห็นไหม
คือ
เดี๋ยวกูจะตะโกนด่าให้ดูนะ มันจะมีเหมือนกับว่าคนอ่ะจัดแต่งสวนใช่ไหมเป็นคนอีสานอ่ะเขากำลังเข็นแบบโหตัวเหงื่อท่วมๆแล้วคือกูมองจากมุมมันกับมุมกูกูดูว่ามันแตกต่างกันมากเลยนะไม่ได้เหยียดนะแต่ว่ามันเป็นจริงๆเหี้ยกูแทบจะแบบเหมือนกับว่า
ใช่ครับ
ใช่หรอใช่หรอใช่หรอ
สงสาร
ใช่เปล่า
ดูมีตัวร้อนอะไรมาแล้วเนี่ย
โอ้ยร้อนร้อนร้อนพ่อมึงเหรอพ่อมึงเหรอ
ร้อน ร้อนเลย
คนนั้นเป็นพ่อมึงเหรอ
พูดคำนี้ปุ๊บร้อนเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยที่เดินอยู่เนี่ย
ใช่หรอใช่หรอ
อันนั้นคือพ่อมึงเหรอไอ้ต้น
ใช่หรอใช่หรอ
อะไรอะเป็นเหี้ยอะไรพูดได้คำเดียวคือกูเข้าใจนะว่าสมองแรมมึงน้อยอะไอ้เหี้ยว่างๆไปอัพการ์ดจอสมองมั่งไอ้สัส
มึงก็มา มึงก็มามึงก็มา
นิดนึงเนาะ
นะจะพูดทั้งทีพูดให้ได้หลายๆคำหน่อยไม่ใช่พูดคำเดียว
นี่ เมื่อกี้เพื่อนกูอะนะเรียนจบที่เดียวกูคือเซนต์คาเบรียลคอลเลจก็คือเป็นหลานเจ้าของสวนสยามก็คือคนในกลุ่มชนชั้นไฮโซ อันนี้กูพูดเลย ถ้าเกิดเทียบกับคนรากหญ้าอย่างพวกอีสานแล้วอ่ะคือมันคนละชั้นกันเปล่าวะกูคุยอยู่แต่กับพวกไฮโซอะ
จริงพี่คนละชั้นกันเลยไอ้เหี้ยแบบว่าคนอีสานนี่คือถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นเกรดก็เกรด F อ่ะ
มันเลยมีเพลงเพลงนี้ไง
พวก
มันเลยมีเพลง
แล้วเขาบอกว่าคนอีสานจะเดี๋ยวเจอกันที่ชั้นศาลจะเจอเรื่องเหี้ย
ปัญญา
เขาไม่มีอ่ะไอ้เหี้ยพรบคุ้มครองพวกหมา
ควยเดี๋ยวกูบั่นไส้เหี้ยไหนเอางี้ดีกว่าคนอีสานตัวไหนอ่ะแล้วมึงรอดูนะว่ากูคนจริงไม่คนจริงไอ้สัตว์คนอีสานตัวไหนมึงพูดมาเลยที่อยู่บนเนี้ยไอ้เหี้ยตัวไหนอยากได้ตังค์ใช้ไอ้เหี้ยกูจะตังค์ฟาดหัวมัน
ผมครับผมครับผมอยากได้ตังค์ใช้ครับผมครับพี่ครับ
มึง ไอ้สัตว์
ช่างปลั๊กสุดหล่อครับ
เดี๋ยวกูเอาแบงค์พันตบหน้าไอ้หน้าหี
โอนให้ผมได้ไหมครับ โอ้ ผมไม่เอาเงินสดครับ ผมเอาเงินโอนครับ
เอางี้ ทุกคนแอดเฟซผมมาเลยครับ ใครอยากได้ตังค์ใช้
ได้เลยครับพี่
มึงรอดูนะ กูให้มึงทั้งห้องเลยสัตว์เนี่ย อยู่ 300-400 คนเนี่ย กูให้มึงคนละ 200 เลย ถ้ามึงแอดมา
อุ๊ย
โอ้ 200 น้อยไปเปล่า ไม่น้อยไปเปล่า
เอางี้
แจกตังค์
บ้านขับมา ไม่เอาเด้อ แจกตังค์บ้านขับมา
พี่ปั๊ก พี่ปั๊ก
แม่งมี ดูดิ คนขอส่วนบุญส่วนกุศล
อย่าแย่งกันพูดดิเหี้ย
ครับ ผมอยากได้ครับ ผมเป็นคน
ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกัน ใจเย็น
ดูดิ คนอีสานแย่งกันเอาตังค์
ไอ้เหี้ย
ไม่
นะ พวกคนอีสานชั้นต่ำไม่ต้องแย่งกัน
เอ้ย ไอ้เหี้ย ต่อแถวจะเอาตังค์อะ ต่อแถวคนอีสาน
พี่ปั๊ก พี่ปั๊ก
คนอีสานต่อแถวเร็วเร็ว
แป๊บนึง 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 ไอ้ฮาร์โมนี มันบอกว่าอะไรนะ เงิน 200 น้อย น้อยพ่อมึงก็ค่าแรงพ่อมึงวันหนึ่ง ไอ้เหี้ย 200 อะ
เอ้ย เร็วเร็วเร็ว คนอีสานมาเร็ว ต่อแถวมาเร็ว
มาต่อแถว มา มา แจกอาหารเม็ด
มาเร็ว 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 ต่อแถวเร็ว คนอีสาน
ไม่ เมื่อกี้เนี่ยมันพูดกันโคตรน่ารำคาญเลย พูดขอส่วนบุญส่วนกุศลนะ
ดูแต่ละตัวดิ สัตว์หิวตังค์
ไอ้หน้าหี เหมือนเทศกาลชิงเปรตอะ ไอ้เหี้ย
ดูดิ ขนาดพี่แจก 200 แม่งยังมาต่อเป็น 100 คนเลยเหี้ย
โห รับไม่ได้อะ
แล้วเป็นประท้วงเลยว่าเงินน้อยเกิน
ไอ้หน้าหี คนอีสานเนี่ยมีอย่างเดียวที่กูภูมิใจก็คือเย็ดแม่ค่า PSI หรือแรงกัดของแม่งอะ เย็ดแม่ได้อันดับ 1 จากกินเนส
เขาบอกว่าได้อันดับ 1 สูงกว่าจระเข้
ใช่ครับ สูงกว่าจระเข้ สูงกว่าฉลาม
ຟັງແລ້ວຮູ້ສຶກວ່າເລືອດຂຶ້ນໜ້າ ຂະໜາດບໍ່ແມ່ນຄົນອີສານ ເປັນຄົນລາວນະ ຄົນອີສານກະສ່ຳຄົນລາວນະ ຟັງແລ້ວຮູ້ສຶກແບບວ່າໂຄດຢຽດ ເວົ້າອີ່ຫຼີ. ຖ້າກູເຫັນພວກນີ້ມາລາວນະ ກູຕີນຟາດໃສ່ໜ້າມັນເບິ່ງຈັກບາດໜຶ່ງ. ໂຄດຢຽດ ເບິ່ງໜ້າ ກູຄິດວ່າໜ້າມັນດູດີກວ່າຄົນອີສານນັ້ນນີ້ ໜ້າຄື ຈັກຊິເອົາຫຍັງມາປຽບທຽບ. ອັນນີ້ສະເພາະບາງກຸ່ມເນາະ ຄົນສ່ວນຫຼາຍມັກໂຄດຢຽດນະ ຟັງເບິ່ງແລ້ວຢາກຮ້າຍ ເວົ້າອີ່ຫຼີ. ສູນແທນຄົນອີສານ ອັນນີ້ກໍຖືວ່າຄົນອີສານແຫຼະນີ້ ຄົນລາວນີ້ ເວົ້າຈາເຂົ້າໃຈກັນທຸກຢ່າງ ແຕ່ຄົນບາງຄົນບາງກຸ່ມນີ້ເຂົາມັກຢຽດແຮງນະ ມັກຢຽດຄົນອີສານແຮງ. <sighs> ຟັງແລ້ວຮູ້ສຶກແບບວ່າມັນເກີນໄປນະ ບາງເທື່ອມັນໃຊ້ຄຳແບບເກີນໄປແຮງອີ່ຫຼີ ຟັງແລ້ວຮູ້ສຶກເຮົາຍັງສູນນະ. ອັນນີ້ກໍມຶນແທນເນາະ ຖ້າເປັນໄປໄດ້ກໍຢາກໄປເຕະປາກພວກທີ່ມັນເວົ້າເມື່ອກີ້ນີ້ນະ.
ຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບພຽງສ່ຳນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ອັນນີ້ກໍຝາກເຖິງເນາະ ຄົນທີ່ກຳລັງຢຽດຄົນລາວ ຫຼືວ່າຄົນອີສານນັ້ນນີ້ ກະເຮົາເປັນເພື່ອນມະນຸດນຳກັນເນາະ ເກີດມາຊາດດຽວ ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າຊາດໜ້າເຮົາຊິໄດ້ເກີດຫຼືບໍ່. ເປັນຫຍັງມັນຕ້ອງມາແບ່ງພັກແບ່ງພວກ ເປັນຫຍັງຕ້ອງມາຢຽດກັນ? ຮັກກັນດີກວ່າຊັງກັນ ຮັກກັນຊິບໍ່ດີກວ່າບໍ່ແລະ? ຄືຄົນລາວສ່ວນຫຼາຍກໍມັກຢຽດກັນເອງ ຄົນໄທກໍມັກຢຽດກັນ. ມັນຕ້ອງມີ ແຕ່ລະປະເທດມັນຕ້ອງມີການແບ່ງພັກແບ່ງພວກ ແລ້ວກໍຢຽດກັນນະ. ອັນນີ້ກໍຝາກເຖິງເນາະ ທຸກຄົນທີ່ກຳລັງຄິດແບບນັ້ນ ເຊົາຊະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ.